อย่าประมาท แม้ด้วยการสั่งสมความคิดไม่ดีเล็กๆน้อยๆ การอยู่ใกล้กันนานๆคือการสั่งสมหลายสิ่ง ทั้งความรู้สึกสุขทุกข์ทั้งความทรงจำดีร้ายทั้งบุญบาปที่ร่วมกันทำร่วมกันพูด และทั้งบุญบาปที่แยกกันปรุงแต่ง แยกกันคิดบวกคิดลบต่อกัน ที่ดีๆถือว่าเป็นสายใย ที่แย่ๆถือว่าเป็นแรงอัด บางคนมีสายใยส่วนตัวดีเจอหน้ากันแล้วพูดคุยดีแต่ต้องทำงานแย่งหน้าแย่งตาแข่งดีแข่งเด่นกัน เลยเกิดการสะสมแรงอัดอยู่ในอก ยิ่งมากยิ่งอึดอัด ยิ่งอึดอัดยิ่งนึกเกลียด หรือร้อนรุ่มกลุ้มใจด้วยความอิจฉาริษยา เต็มไปด้วยคำหยาบๆคายๆประจุแน่นในหัว พอเดือนปีผ่านไป ในที่สุดก็เกิดอาการอกแตกต้องระเบิดเป็นคำพูด ถ้าไม่พุ่งตรงเข้ากระทบหูซึ่งหน้า อย่างน้อยก็ขอตีวัวกระทบคราเสียหน่อย บางคนมีสายใยส่วนตัวเบาบางเจอหน้ากันแล้วงั้นๆ แต่หน้าที่การงานเกื้อกูลกัน ส่งเสริมกันและกันให้ได้ดีมีหน้ามีตากว่าทำเองคนเดียว การสะสมแรงอัดเลยไม่เกิด ดังนั้นยิ่งนาน สายใยเบาบางยิ่งเหนียวแน่นขึ้น ยิ่งเจอหน้ายิ่งคุยดีขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นคนสนิทช่วยกันได้ทุกเรื่อง นึกอะไรรุนแรงเมื่อต้องพลัดพรากจากกัน สังเกตความชอบความชังโดยความเป็นของสั่งสม ไม่ใช่อะไรที่เกิดขึ้นเท่านั้นเท่านี้ในชั่วข้ามคืน แล้วคุณจะอ่านออกบอกถูกว่า ประมาทกับการสั่งสมความคิดเล็กคิดน้อยไม่ได้ ประมาทกับการพูดดีพูดร้ายใส่กันไม่ได้ ประมาทกับการทำบุญทำบาปร่วมกันไม่ได้ คุณกำลังสร้างโลกแห่งความรักความเกลียดขึ้นมาทุกวัน แล้วก็ต้องอยู่ในโลกแบบนั้นไปจนตายด้วย